นี่กลางท้องเลย นัดที่สองยิงท้องอีกไม่โดนนะผมนี่แบบนี้ นัดนี้ยิงแขนขวาเลยนี่ สไนเปอร์จ้า สไนเปอร์ของเล่นสดสดหวานกรอบจากสวนเลยจ้า เอ๊เราเคยทำคลิปรีวิวสไนเปอร์ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ตัวนี้เป็นงานเข้าใหม่ ไซส์ใกล้เคียงของจริงครับ อ๋อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม กับ เก้าสิบแปด เค ของเล่นมาใหม่ ขนาดใกล้เคียงของจริง เดี๋ยวบางคนจะแปลกใจว่าทำไม เก้าสิบแปด เค ถึงมีแมกกาซีน เขาทำแม็กมาเพื่อให้เล่นได้ง่ายมากขึ้น แต่ก็ทำเป็นแค่แม็กสามนัดเพื่อให้มันไม่ดูยาวเกินไปนั่นเอง ส่วน เอ ดับเบิลยู เอ็ม จะเป็นแม็กแบบ หก นัด บอดี้พลาสติก เอ บี เอส ปลอกพลาสติก สีทองทองแบบนี้ หัวกระสุนก็เป็นโฟมนะครับแบบนี้เลย โดนตัวไม่เจ็บนะครับ แต่อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะ ใส่ลูกเข้าไปเลยครับผม ใส่ในแมกกาซีนเลย เก้าสิบแปด เค สามนัดบรรจุ เอ ดับเบิลยู แม็กหกนะครับ แต่ใส่แค่ สาม พอ สาม นัดบรรจุ เอ ดับเบิลยู เอ็ม มีสีแดงด้วยนะ โอ้โห นี่อย่างที่บอกเลยนะครับผมขนาดใกล้เคียงของจริงเลย เก้าสิบแปด เค สีแดงก็มีนะครับผมแบบนี้เลย โอ้โห โอ้โห ไม่มีปัญหาเลย เคลียร์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม บ้านะผมแบบนี้เลย นี่กลางท้องเลย นัดที่สองยิงท้องอีกไม่โดนนะผมนี่แบบนี้ นัดนี้ยิงแขนขวาเลย นี่ เคลียร์ทั้ง เอ ดับเบิลยู เอ็ม และ เก้าสิบแปด เค ขาเตะปลอกกระสุนด้านในเป็นโลหะนะครับ